สวัสดีครับ สวัสดี คณะราษฎร <laughs> นะครับ ราษฎรหกสามนะครับ ถือกำเนิดขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วจริงๆครับ อันนี้มันมีคน ที่มันทำคลิปล้อเลียนหรือว่ามันทำคลิปด่าคณะราษฎรนะครับ แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ อย่างที่เราทำคลิปแรกไปนะครับ อ๋อใช่ เป็นคลิปแรกไป อันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ช่องมอเตอร์ไซค์อินดี้นะครับ ถ้าใครอยากเข้ามาด่าก็เข้ามาด่าได้เลยนะครับ มันชื่อช่องมอเตอร์ไซค์อินดี้นะครับ มันทำคลิปเกี่ยวกับการด่าโดยเฉพาะ แล้วมันด่าใครไม่ด่ามันด่าคณะราษฎรที่เขากำลังชุมนุมอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้มันคือความวิกลจริตนะครับ ตกจริต หรือว่าความบ้าบอของมันนะครับ ก็ลองไปฟังมันสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน
หวาดระแวง หวาดระแวง นะ เออเพลงหวาดระแวงนะฮะหวาดระแวงของพี่โป่งนะ แม่นะครับบิ๊กบี้ฮะนะบิ๊กบี้ก็ออกมานะครับตอบโต้นะฮะตอบโต้หน่อยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าไอ้ม็อบเนี่ยนะครับมันเข้ามาในเขตพระราชฐานมาชุมนุมแล้วเกิดมีการปาระเบิดปาประทัดปาพลุปาควันอะไรเข้าไปในวังเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยใครจะรับผิดชอบฮะนะถามหน่อยฮะไอ้คณะราษฎรเนี่ยมันรับผิดชอบไหมนะเดี๋ยวมันก็บอกเป็นคณะราษฎรเทียมอีกเป็นฝีมือมือที่สามอีกมันก็บอกว่าเป็นฝีมือทหารนั่นแหละเป็นฝีมือตำรวจนั่นแหละเราไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นนะมันเคยพูดไว้นะครับถ้าเกิดความรุนแรงเกิดความอะไรเนี่ยมันบอกว่าเป็นฝีมือรัฐบาลฮะนะมันพูดไว้ว่างั้นจริงๆนะฮะไออานนท์นะฮะนะครับแล้วมันจะบุกเข้าไปเนี่ยนะโอ้โหภาพก็เห็นชัดแล้วว่ามีแต่ความรุนแรงนะกระทบกระทั่งเจ้าหน้าที่เอาอะไรไม่รู้ไปตีหัวเจ้าหน้าที่นะครับเลือดออกนะแล้วก็ไปกระโดดถีบกระโดดอะไรนะครับมันไม่ใช่ม็อบฮะมันคือจลาจล ร้องเพลงจาบจ้วงนะครับเปิดเพลงอะไรอ่ะพระราชกรณียกิจรีมิกอย่างเงี้ย แล้วก็เต้นกันสนุกสนาน นะแล้วก็ร้อง one two three four five แล้วก็ด่าสถาบัน นะครับ อย่างเงี้ย นะพฤติกรรมรุนแรงแบบเนี้ยนะฮะ
โอ้ยนะครับไม่อยากฟังแล้ว ไอ้ห่านะครับมันใส่ร้ายอย่างเดียวเลย นะครับ <laughs> คือ ถ้ามึงไม่รู้จริงนะครับเงียบปากไปเลยไม่ต้องพูดออกมานะครับน่าเบื่อน่ารำคาญนะครับ มัน แสดงถึงความต่ำตรมนะครับต่ำตรมจริงๆเพราะว่า เนื่องจากมึง ก็ไม่มีวิชาความรู้หรือว่า ไม่มีหลักฐานอะไรนะครับหรือถ้ามึงมีหลักฐานมึงก็โชว์มาแค่นี้นะครับแล้วว่าก็พูดบ่นไป ว่าเข้าไปนะครับ ถูกไม่ถูกถูกถูกไม่ถูกไม่รู้ นะครับมันก็ทำคลิปแบบโง่ๆปัญญาอ่อนไปอย่างนี้ นะครับแล้วก็ทำให้เขาเสื่อมเสียไป แต่เขาก็คงไม่ได้สนใจมึงหรอกเพราะมึงเป็นขยะ ขยะมากๆนะครับเขาไม่ได้สนใจมึงหรอก นะครับ มึงก็ทำคลิป ให้พวกสลิ่มมันวีว้าดีใจกันไปนั่นแหละ นะครับตามนั้นแหละไอ้พวกหัวสมองทื่อไอ้พวกสมองขี้เลื่อย ต่างๆนะครับก็ให้มันทำไป ทำไปแบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับ สร้างผู้ติดตามเยอะๆ ควาย นะครับ ด่าไปเรื่อยไม่รู้ถูกผิดผิดชอบชั่วดี นะครับ ทำต่อไปนะครับท่านเจริญท่านผู้เจริญ นะครับ มันทำหลายคลิปมากแล้วมันก็ทำคลิปแบบนี้ตลอดนะครับแล้ว พวกสลิ่มทั้งหลายมันก็เข้ามา ชื่นชมดีใจโสมนัส น้ำตาจะไหล โอ้ยจะบ้าตายนะครับเจอคนแบบนี้นะครับ ทำมาสองคลิปแล้วนะครับทนไม่ไหวจริงๆต้องเข้ามาด่ามัน เพราะว่า ถือว่ามึงไม่มีความคิดเป็นของตัวเองหรือว่า มีความคิดแต่อาจจะคิดไม่เป็นนะครับหรือคิด ง่อยๆปัญญาอ่อนนะครับ เนี่ยเขาเรียกทำคลิปปัญญาอ่อนนะครับไม่ได้ เสริมสร้างคุณประโยชน์ คุณปัญญานะครับ คุณปัญญานิรันดร์กุลนะครับ ฝากไว้ด้วยนะไอ้มอเตอร์ไซค์อินดี้อินดี้อินดี้นะอยากเรียกมันนะครับ ใคร ว่างๆฝากถล่มนะครับขึ้นรถทัวร์ถล่มมันสักทีสองทีนะครับดูซิมันจะยังทำคลิปอยู่ไหม มันทำทุกวันนะครับแล้วมันก็ทำทีด้วยนะครับ มันด่าไปเรื่อยเปื่อยโอ้ยไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ น่าเบื่อน่ารำคาญนะครับ เมื่อไหร่มันจะรู้ตัวเองสักทีว่ามันกำลังทำอะไรอยู่แล้วมันทำผิดหรือไม่นะครับ อันนี้เขาสามารถฟ้องได้เลยนะถ้าเขาจะฟ้องเนี่ย เพราะว่ามึงถือว่ามึงใส่ร้ายเขาแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานเป็นจริง เอา คลิปหลักฐานง่อยๆแล้วก็ พาดหัวข่าวบ้าๆบอๆนะครับ ติงตองติงตองอย่างนี้ แล้วก็ เอามา พูด นะครับ ไม่ได้เป็นความจริงนะครับ อาจจะโดนฟ้องได้นะครับ ถ้าเขาจะฟ้องจริงๆอย่างคุณทรายนะครับ ที่มีคนด่าแล้วเขาก็ไปฟ้องเนี่ย อันนี้ เขาโดนหลายหมื่นหลายแสนนะครับ ระวังไว้เถอะไอ้ห่า นะครับจำไว้นะครับ ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ